วันนี้หมอกตกบางแห่งพี่น้องบ้อที่นี่อึ๊บโกจินจีแพคุณย่าย่จิงที่ได้รูนหนึ่งอันนี้ปากีญาตัวงใหญ่เข็นต้นฟ้าชื่อใหม่ตัวพังง่ายเชื่อมัดคือเลย สบายดีนะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามนะครับส้มกิมนี้วันนี้อยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องเลยวันนี้หมอกตกบางแห้งพี่น้องโอดทีนี่ตกแห้งขนาดเลยวันนี้นะบรรยากาศครัสุมหมอกตกยามเช้าพี่น้องเลยตอนนี้เวลาน่าจะประมาณติดติดโมงปลายประมาณนี้แหละติดโมงปลาย มีออกมานาอ่ากนมันแบบนีพี่น้องเลยแต่เ้ายังสสดงในข้าไปก้นหนังจาวาดน้ำหมอกยังตกแหงหลายเดี๋ยวนี้ปกคลุมจนบเห็นยังเลยเดียวไปประมาณสองสามร้อยเมตรนี่บระะิเห็นันโตคนบุล่ะวันนี้หมอกตกแหงนะวันนี้อ่านี่ตอนนี้เรากำมัฮหอด โจนมันละ่ะใส่รถไทยขนมันก็นได้ปุ้นได้หลายเติมเลยพี่น้องเลยหดพุ้นเลยเนาะโจนมันฮเนาหดพุ้นละ่ะทั้งนั้นก็แมนตอนนี้น้ำหมอกก็เริ่มหายไปแล้วไปพี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะไปหาเก็บมันก่อนนี่บนนี้หัวใหญ่กุุงจับขึ้นเบิ่งเลยอึ๊บโกจะมีแพคุณใหญ่คัดนี่อยู่นี่นี่ กองนี้ก็บบัก,กนี่ใหญ่กองนี้ก็โฮยใหญ่อยู่ได้กองนี้ก็ใหญ่อยู่ได้ใหญ่ตรวนี้มดจะครักเลยน้อนี่อ้รับซี่นิ้วกำจะมีหอดบ่มใหญ่ครับ ไปนำคุนเอาก้นกันมีเยอะขึ้นไปนำเอา,า,างัดเอาก็มีเยอนตอนนี้เขากลนกันได้หลายแล้วเคยจะเล้วแหละยังน้อยนึงยังมีหลายไปเลยอยู่บนนี้ไปแก็บหัวน้อยนี่น้อยดกนี่ ประมาณสิบปลายโหเล่นีนิกลัน้อยแถวนี้โหมีใหญ่น้อยใหญ่ปนเดียวไปงัดกับมีมเยืขึ้นได้คุดเอาพันตี ผมมันยาวเนาะผมมันยาวๆแหน่อันนี้ยาวแต่ยาวน้อยยาวไม่ใหญ่ <laughs> nên nói nói thì mình đục nó lột sạm luôn sạm luôn nào cùn thì hồ nưng anh em mình cứng nưng cái mình nhai mới chưa ô đây lái này สบายน้ำคุดดีทซายสบายแล้วดีไซนยนะคุดสบายเป็นดินแข็งนะี่ยันทิมอยู่นี่สบายกับหูน้อยน้อยก็ยากก้นเนี่ยมันดกดกหนนี้นะครับได้อยู่สำเนี่พบอกว่าับปุกกะไม่ได้ใส่ผุย คู่แบบธรรมาศาสตร์ได้ได้สำเร็จเอา <c oughs> จุ่มอยู่นี่เป็นมีดแต่มืดเลย

เต็มเลยอย่างน้อยนึงมีเต็มทางนั้นเขายังกลดมือนี้เฮาเก็บมันให้ลดตอนเช้านี้นน้ำโมกตกบางเราหนาววัดสวยๆมารถแดดออกมารถร้อนจนโบยบ้าเลยอ้าวนี่พี่น้องเไยตอนนี้กั nó hơn tìm lốt hồ nói hồ còn nhiều bay. kịp mà điều này, tìm ăn hồ nhai cơm Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ปลาขึ้นกินง่ายพี่น้องเลยอาหารเทงวันนี้น่าจะเป็นลปลาเด็ก <c oughs> ๆปลากล้นน้ำถือแล้วถือแล้วตัวใหญ่พพี่น้องโอ้ nhanh thế tụng ngay, và ừ. bữa nào ô ừ. bà không ăn ô nhảy trên đây luôn rồi

ในป่ากินหญ,ญา้านี่ยีงเติมได้พี่น้องเลยสำเคศูบก,กินใหญยอาหารเท่งมันนี้น่าจะปิ่นลาบป,ป่านี่แหละโอกิดซอยจินมาหนีคักเล็กกินซอยปา่า ประมาณลู่ปลายไว้ได้ในปา่าหอนแดดเบื่อ,อดล้ <c oughs> ดกินกันมีสมาร,ร์ทบอลโคโมอเพ็ดนี่ <c oughs> เชื่อใหม่อยู่ป่าเงี้ยเชื่อมบึคือเลยอ้าวเบกเลึกๆงเลืองเตะเลยเราหินจะพักไม่หินโทษตทดป่าพักงูหินตะพักช่วงเวทพักเอ็นพักเอ็นพักเอ็นปุบป่า แกงปลาสูตรใหม่ตื่องใหมื่แล้วตปลาอันนั้นเหรปลาลาปุที่นซยปลากินจนจะอิ่มแล้วยังได้ถ่ายลืมถ่ายอนนี้แกง แกงนตะการนะ <laughs> แกงกา้างซอยมาพีฮันก็เคยกินไม่เคยกินจากเธอเคยกินซอยจูซอยมาพีก็แซ่บอยู่ซอยมาพีด้กินเบิร์แล้วมาพีอ่ะน้าบ่ามากเลย กินเราได้มาเพียคือว่าบุมีขี้เพียมันมาก็มาเพียเอ้าเพียมันอันนั้นเลยมาเพียป่าขี้ป่าเนี่ยมาบำน้งลำนะลำแข็งชาที่กบาลพูดแกจะกินนห่คอ่ะพี่น้องเลยกะตอนนี้เขากะกินข้าวกะอิ่มและเรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้เขาจะมา นาเป้าราคามั่นจูพี่น้องฟังก็คือมั่นอยู่แถวเขตอันทั้งเมืองวิระนี่ก็ตอนนี้ก็ประมาณโล่สี่พันพี่น้องเลยสี 4, ่พันปลายปลายก็ทั้งเขียตทั้งสวรรค์ก็อาจจะคือกันถแถวตัวพีชแถวแถวแคงสวรรค์น,นี้นะประมาณสี่พันปลายประมาณนี้แหละค่ามันทางทั้งลาวก็ได้กันว่า อันถ้าเป็นเงินไทยหลายเป็นเงินไทยกับพี่น้องประมาณเจ็ดเจ็ดพันบาทเจ็ดบาทเออเจ็ดบาทตรงมี้เจ็ดพันบาทเนาะเจ็ดบาทประมาณเจ็ดบาทนี่ละกิโลหนึ่งนะกิโลหนึ่งประมาณเจ็ดบาทถ้าว่าตีเป็นเงินไทยเ,เงินลาวก็ประมาณ 4, าที่พันใปลายชท้นนี้แหละราคาทางบ้านเฮาตัวนี้ก็ได้เอาแล้วพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพลงสน,นี้แหละพี่น้องเลยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปที่เข้ามาใหม่กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราเนาะ